ไว้นะ
นี่คือสถานที่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน
อ่า
นี่ครับ
ครั้งหนึ่งเคยโดนพม่าทำลายช่วงอยุธยา คือทำสงครามศึกกัน
แล้วคนเลยอดอยาก
อืม
บ่ยังกินเขาก็เลย
ก็ยังเหลือซากปรักหักพังให้ คนชนรุ่นรุ่นหลังศึกษา
ตาม ตามความเป็นจริงแล้วคนไทยเนี่ย
ประวัติศาสตร์ไทยอยู่
ไฟ
ตามความจริงคนไทยครับ
ไฟเผาได้เบิดทุกอย่าง
อืม
คนไทย เมื่อพม่าหนีจากครับเด็ดตีกับ ประเทศจีนเราอะคนไทยบ่มีหยังครับมามากบกวยมาเอาหาสมบัติ
บ่ อ๋อ
เขาไฟบุกบ่มีแบบกฎระเบียบบ่มี เพราะว่า
เห็น
เคยเป็นเมืองหลวง
ซากปรักหักพังแล้ว โอ้ เป็นตาอันนั้นเนาะ
ขึ้นตั้งอยู่ต่อไป
เป็นตาน่าเสียดาย อย่างมากเลย
อ่าเคยเคยจำได้ว่า
จำได้อะไรครับ
อดีตเคยจำได้ว่าเจ้าของเคยเห็น
โอ้ มันก็จำบ่ได้แหละครับ
เดี๋ยวคนเรื่องสร้าง
อ๋อ
อาจารย์มันวนนะ
บ่
ออกครับคุณคุณทางนี้ผมได้
เอา เอาแบบไหน
เอาเอาเอาไปหมดถ้าคุณทางนี้
เราจะเดินอ้อม
เออ ไปซั่นไปไสก็ไป
ออกไปตรงไหน ออกไป
ไปไหนก็ไป เราขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ เพิ่นไม่ให้ขึ้นเนาะ
นี่เราเราเราบนนี่
อ๋อ
ออกไปนู่นจบเลย
โอเค เพิ่นไม่ให้ขึ้น ไปซั่น ไปไหนก็ไป
ให้ออก
ไปได้ค่ะ ไปได้ทั้งสองทางค่ะหลวงพี่
อ๋อผมก็ฮะ
นี่แหละ ซากปรักหักพัง คนโบราณเพิ่นบอกว่า หนองหานล่มเป็นเวรกระหอกดอน มาหยังต่อ เห็นแก่ปากและท้องเมืองบ้านจึงล่มหลวม งัวควายเห็นแก่หญ้าเข้าในนาแล่นเข้าใส่
เอาเลย
ปลาเห็นเบ็ดหุ้มเหยื่อไว้คอยจ้องสิสวบกิน
เอาเลย
บาดติดคอดาวดินเจ็บแสบภายหลัง ก่อนสิเอาของเขาให้ฮ่ำฮ้อนจนแจ้ง เห็นแก่กินสุกน้อยสิคาคอทุกข์ใหญ่คิดให้ไกลและกว้างเมืองบ้านแห่งเรา คันเห็นแก่ปากแก่ท้อง อ่า ของเจ้าของนี่แก่ตัวเจ้าของนี่โอ้ยยากแล้ว บ้านเมืองก็สิอยู่ได้ บ่รอด แม่นอยู่บ่
โดยหัวหน้า
<laughs> เห็นแก่ปากและท้องเมืองบ้านสิล่มหลวมเพิ่นว่า บ้านเมืองก็สิพังเท่านั้นแหล้ว คันเห็นแต่แก่ตัวเจ้าของบ่ได้เห็นแก่บ้านเมือง
มาไฟมาลัยกันเข้าดงดอนสิร้อนแหง คนสิฆ่ากันเองบ่เลือกพี่และน้อง วงพ้องเพื่อนสหาย สิเหลือยังเขาไว้แต่สามร่มโพธิ์ศรี ใครผู้มีผู้ยัง สิ ให้ <coughs> ให้ส้นห่มเอาไว้ ฟังอีกครั้งสามห่มโพธิ์ศรีบ่ต้องตีความหมายว่าเป็นโพธิ์สามไม้คือพระไตรสามแก้ว อย่าดอก
เออ นั่นล่ะ
พุทธธรรมสงฆ์อันทรงสี ไปกุศลกองนี้สิหนีพ้นกองไฟ
อ่า
ออกปานได้รับแก้วมาคามหาคุณ ผู้มีบุญสิได้พบ
สวยงามมาก คันบ่มีซากปรักหักพังนี่ โอ้ แฮ่งสิงาม ศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน แต่ว่าศาสนาบ่ทันเศร้า สาวเอ้ยอย่าฟ้าวว่าเพิ่นว่า <laughs> มันสิโก้บานหล้าบักแตงช้างหน่วยปลาย
สิโปบัดลา
บ่ <laughs>
บ่เรียนกันเศร้าเซาใส่ภาวะ
我们修了很多，我们就是怕这个墙碎断掉。今天人不多，能看到吗？
นี่คือวัดมหาธาตุ เป็นวัดที่ติดกับวัดราชบูรณะ เห็นซากปรักหักพัง โอ้ย น่าเสียดาย อันนี้เป็นพระ
นี่คือซากจริง
ฮะ
ซากจริงที่พังแล้วไม่สามารถบูรณะได้
พระพุทธรูปนี่วะ
เออเขาก็เลยมาประดับมา
แต่ว่าคนพม่าเขาว่าเขานับถือพุทธแท้ แต่เขาคือกล้าทุบพระพุทธรูป
สมัยก่อนการศึกอ่ะ
เออ
เออเขาจะเอาทอง
เอาทองเลยเนาะ โอ้ย
ใช่ก็เลยทำลาย
สร้างบ่ย้านบาปย้านกรรมเนาะ
ทุกวันนี้เขาถึงไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ไง ประเทศเขา
เออ สร้างบ่ย้านบาปย้านกรรม อารามในพระศาสนาก็ยังกล้าเฮ็ดกล้าทำ ก็เบิดเท่านั้นแหล้ว บ่ว่าแต่ประเทศเขาดอกว่าประเทศเราคือกันล่ะ
เออประเทศเราก็ตัวนี้
เออ
แล้ว
ใกล้ศึก
แล้วสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เอา
ประเทศเราคันเป็นไส้ศึกก็โอ้ยาก
ท่านก็เอาอิฐที่เนี่ยอิฐเรือเนี่ยไปเอาไปสร้างที่กรุงเทพด้วย
ภัยทางในกับภัยข้างนอกอันใดอันตรายกว่ากัน
ไปทางใน
ภัยทางในเนาะ
มันก็เลยเป็นที่ก็คือว่าพุทธเอาไป เลยที่ว่าเราเห็น สร้าง เป็นดี
แสดงว่าต้องสูงตรงนี้ที่หา เอาไปที่หาสักสักนิดสักเล็กน้อย
มา ไปเบิ่งวัดราชบูรณะนำกัน เพิ่นบอกว่าเป็นสถานที่เก็บสมบัติในสมัยก่อน ซึ่งวัดแห่งนี้
แล้วก็สอง
ก็สิเป็นวัดรุ่งเรืองเติบหนึ่ง ในสมัยก่อนใช่ไหม
แล้วก็โจรโจรกรรมสมบัติที่ถูกฝังไว้ในเนี่ย
อืมแม่น
โอ้
เอาไป
แต่ก่อนก็มีหมอทำครับหมอทำสมัยก่อนมานั่งมานั่งตอนแรกมานั่งมึง
นี่แล้วก็ขึ้นไปดูนะครับ
ที่สมบัติทอง
โจรก็หวังรวยขนาดเนาะมาขุดสมบัติของชาติ นี่บ่ทางขึ้น
อ่าทางขึ้นขึ้นเลย
โอ้ มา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  ตากล้องระวังเด้อ เพราะว่าถ้าเจ้าตกลงไปนี่มันกิ้งเลยนะ
แล้วว่า
เออระวังเด้อตากล้องเด้อ อืม โอ้
เมาเลี้ยงมึงมา
โอ้สูงเติบ แล้วอันนี้ล่ะเป็นสถานที่อะไรเนี่ย ที่หน้าเราเนี่ย
อันนี้เมื่อก่อนเขาสันนิษฐานว่าเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรสักอย่างนะสถานที่บูชาอะไรสักอย่าง
น่าจะเป็นโบสถ์เหรอคล้ายๆ คล้ายๆโบสถ์ทุกวันนี้นะ
อ่า ก็เลยไม่แน่ใจ
จะเจริญรุ่งเรือง
อ่าสองโบสถ์
มีพระมีโบสถ์มีมีมีนั่นเรียน
โบสถ์ เออหรือเป็นวิหารอะไรสักอย่างทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ปลุกเสกวัตถุมงคลครับ
ครับอ่าขึ้น
ถ้าเทียบนี่ก็เป็นวัดพระแก้วใช่ไหม
ขึ้นเลย
ถ้าเทียบสมัย
ใช่
ว่า
ถ้าเทียบจากสมัยถ้าเทียบกับปัจจุบันก็น่าจะเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นวัดแก้วอะไรเงี้ย
รองเท้านี่ไปถอดข้างบนบ่หรือยังไง
ขึ้นขึ้นเลยครับ
โอ้ไป
สมบัติอยู่ในสุดนู่นนะ
สมบัติอยู่ลึกเข้าไปหุ่นบ่
นู่น
เออคนเขาก็มาขโมยเอาได้เนาะ มันไม่มีประตูปิดบ่สมัยก่อน
บอกไม่
บ่มีครับ
เขาปิดตันหมดนะ
เอาแล้วเขาจะเข้ามายังไง
ตอนที่
งัดแงะเอา
อ่าน่าจะใช่
อ๋อ
เพิ่นครั้งแรกอะกรมศิลป์มาตรวจมาตรวจสอบ แล้วขุดไปแล้ว
โอ้ลึกขนาดนี้เลยเหรอ
ข้างในมันมีแก๊สพิษ
เออ
มันมีแก๊สพิษขึ้นมาแล้วก็เขารออีกสองสามมื้อก่อนเขาค่อยสิมาเอาให้แก๊สพิษมันระเหยไปก่อน
อืม
บัดนี้คนหมู่เนี่ยรู้ว่าตำบ่มีผู้ใดเฝ้าเขาเลยมาเอา
อืม
ผมฟังจากไอ้นั่นวะออยุธยากรุ๊ปเลย
อ๋อครับครับ
เพิ่นบอกไปจั่งซั้น
แต่พวกโจรก็มารู้ก่อน
เออคน
ก็เลยมาเอา
ที่มันก็ไม่มีมาเฝ้านะก็พิมพ์ไปด้วยนะ
อ๋อ
ก็เลยมาเอาไอ้นั่น
โอ้ข้างในนี่มีแต่ได้กินขี้อีเกีย กินขี้อีเกียเต็มนะ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย ช่อง
อืม
นี่บ่แสดงว่าแต่ก่อนก็น่าจะเป็นสมบัติเต็มหมดเลยใช่ไหม
เป็นชั้นเป็นชั้นว่าไหม
อืม
ระบายอากาศขึ้น
ก็น่าจะมีพระพุทธรูปมีอะไรด้วยใช่ไหม
เต็มครับเต็มหมด
แล้วสถานที่แห่งนี้บ่อันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
น่าจะเป็นที่นี่ด้วยผมก็ไม่แน่ใจ
คิดว่าน่าจะเนาะ นี่เด้คือหยังซะเนี่ย
ก็ที่เราไปดูไง
เครื่องทองกุราช วัดราชบูรณะ อ๋อที่ที่เราไปดูในพิพิธภัณฑ์นะ
เอาไว้ เอาไว้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้ว
เออ
น้องดูลงไปนะ
มีแต่ขี้อีเกียอยู่เทิงนะ ทุกวันนี้ไม่มีพระอยู่ใช่ไหม
ไม่มีครับวัดตอนนี้
เป็นวัดแหล่งแหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียวเนาะ
แหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น
โอ้ แล้วก็เป็นวัดใกล้กันกับวัดมหาธาตุด้วยวัดเนี่ย
ใช่
เออเป็นวัดติดกันเลย
เสียดายนะ ไม่เปิดครับ
เสียดายเนาะของเก่าโบราณเนาะ โอ้
มัน แต่ภาพข้างล่างอะสวย
อืม
ถ่ายไปเอาขึ้นมาข้างบนอะสวย
<laughs>
เดี๋ยวเอาลงเอาลงทางพุ่น
อ่านี่นี่ เรามาทางนี้นะให้โยมมาทางนั้นนะมา
เนี่ยถ้าถ่ายภาพไปเนี่ยเราหันหน้าไปเนี่ยภาพมันจะสวย
โอ้ อ่า
ใครจะสวยเลย
โอ้สูงเติบได้อยู่เทิงนะ
น่าไปได้ลงไปเนี่ย
ถือว่าสูง
ขั้นแรกอาจจะไม่ขนาด
สูงเลยเคยมากี่ครั้งแล้วที่นี่
ที่นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกวะเนี่ยขนาดคนอยุธยาเนี่ยเนี่ย
ครั้งแรก
อืม
คนไปน่าจะมีอยู่
น่าจะเป็นอุโบสถเนาะ
ใช่ อุโบสถก็เป็น วิหาร
กสิ สมัยก่อนเนี่ยสิเจริญรุ่งเรืองเติบด้วยเนี่ย
อืม
การสร้างนะ สร้างได้เก่งขนาดนี้นะ
ไปหลายคนเราไปหลายคนนี่มันเป็นมือของเขามั้ง
ถือว่าคักอยู่เนี่ย
ล่วงไปก็หาเลยนะถ้าโทรศัพท์ร่วง
เป็นไดก็
เศร้าเลยแหละเศร้าใจ
อัน ไปซะ อันนี้คือทางลงบ่ โอ้เมืองกรุงเก่าเป็นจั่งซี้เนาะ อยุธยาในสมัยก่อนก็
อ่าถ่ายนี่เหรอ
เจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวนี้จะเริ่ม
ปานนี้อยู่ตั่วเนี่ย คนสร้างสมัยก่อนก็
ไม่ไปขอบ
อันนี้ก็
ไม่ไป ประยุทธ์
เออ
เฮ็ดไอ้ผมไง
บ่แม่นเพิ่นเจ้าของบ่หิน เพราะว่าเจ้าของนี่ก่อนเพิ่นเด้เนี่ย เอาหินมาแบบเนี่ย
ของเขามันยุคทวารวดีเด้ของเขาอะไรของเขาน่ะ
ทวายอ่าโอ้ย
ทวารวดี
อัน สมัย สมัยนั้นนี่มีปูนแล้วบ่อยุธยา
บ่
โอ้อย่างหินเป็นหินศิลา
ฮะเป็นหินศิลาเอ้าแสดงว่า
อันนี้เขาบูรณะ
บ่
มันพัง
โอ้เอาปูนสมัยใหม่บ่เนี่ยมาเอ็ดเนี่ย
อันนี้ข้างบนเห็นไหมพระ
แต่บางอันบางอันเป็นหินศิลา
เออ
แต่อันไหนบูเอ่อ
เนื้อเนื้อเดิมมันก็คือเป็นหินศิลา
ศิลา
เออแต่ว่าปูนนี่เขามาบูรณะใหม่
นู่นน่ะนู่นน่ะ
พอกใหม่
เห็นไหมน่ะพอกใหม่ทำใหม่
โอ้แม่นอยู่ เขาพอกใหม่เขาเอ็ดใหม่
เฮ้ยเรียนเรียนใครคุณจันเนี่ย ของใครเนี่ย
พุทธาน
ฮะ
นี่บ่นางนางพุทธานบ่อยู่นี่บ่ โอ้ยปกติรู้จักเบิดเนาะ อ่า เอ้าแล้วต่างกันตรงไหนบ่เนี่ยระหว่างอันอันนี้เป็นอุโบสถหรืออันนั้นเป็นอุโบสถ
ผมก็ไม่รู้นะอาจารย์
<laughs>
ไม่ทันนะ
ฮะ เอ้า
ปราสาทพระเทพบิดรหรือเปล่า
มันเป็นสถานแท่นอะไรสักอย่างของเราก็ไม่รู้
แบ่งกันวัดพี่วัดน้องไง
น่าจะเป็นสปราสาท
นู่นนู่นนู่น
โอ้ โยมมาแต่เจแปนประเทศญี่ปุ่น
เดี๋ยวทางนี้นะพระลงไปเอง
โอ้มันสั่นปานนี้ตัวเนี่ยต้องเบิ่งดีๆได้มือกล้อง คันเจ้าตกเจ้ากลิ้งผู้ใดเนี่ย เจ้าเคยเห็นโอ่งอยู่บ่โอ่งกลิ้งลงจากภูเขา อันตรายเด้เจ้าคาแต่เบิ่งกล้องบ่เบิ่งถนนเลย เรียบร้อยเด้
บ้านเรือนไทยใครวะ
<laughs> อันใดก็
เฉลิมพระเกียรติ
เออระวังไว้ ระวังไว้
ดีเยอะนะ
โอ้เห็นแต่พระพุทธรูปซากปรักหักพัง โอ้ มีอัน
แล้วก็ใส่ชุดแฟนซี
ขึ้นตั้งอยู่ดับไป
กะสิโดนเติบเลยได้เนาะเนี่ย อายุอยุธยาจักแม่นตอนต้นคือตอนปลายเนาะ
สถานที่
วัดนี้นะ
ลงสถานที่พระองค์ที่พระองค์ครับ
พระมหากษัตริย์มีสามสิบสี่พระองค์ ในสมัยอยุธยา ในยุคสุดท้ายนี่รู้สึกว่าน่าสิเป็นพระเจ้าเอกทัตแม่นอยู่บ่ต้องถามผู้เรียนเด้
ราชวงศ์บ้านภูหลวง
บ่
เนี่ยจะเป็น
ก็
เจดีย์
ยื้อได้หลายหลายปีอ่ะเจ็ดแปดปียื้อได้ ไม่ไม่เสียคุณ
สมัยอยุธยาบัดนี้กรุงแตกแล้วบัดนี้ พระเจ้าตากสิน
เขาบอกบางบางตำราเนี่ย
เพิ่นเลยมาสร้าง ใหม่แม่นบ่
คือ ดวง
ดวงหยัง
ก็สร้างแล้วคนสูงไป
ดวง ดวงชะตาเมืองขาด
อ๋อ เอ้าเขาก็แต่งอันนั้นเด้แต่งอิหยังก่อ
อะไร
กาบเมืองบ่เขาเอิ้น
ยานี้บ่
กาบอิหยังก่อ
ยานี้ไอ้กล่าวว่าไม่ย้าย
อ่าที่ว่าเออขุนนางจะพยองอิหยังหั้นน้อผีเสื้อเมืองจะเข้าอิหยังหั้นนะผมเคยเห็น
ปลาเข้าอย่างบ้าน
เออผีป่าเข้าบ้านอิหยังเพิ่นหั้นนะ
ที่เมืองที่เลียนออกนอกก็ยังเขา
ต้นไม้ขาว
เออแต่ว่าเพิ่นก็มันก็สอดแทรกในทางพระศาสนาแต่ว่าสมัยพระเจ้าปเสนทิโกศล
หลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงนั้นก็มี
นอกคู่เราที่อยู่ไหน
เลือดไหล
เลือดไหลบ่
เลือดเลือดไหลมาจากกา
เออแล้วก็กาเด้บัดนี้กาบินว่อน
กาบินมาเสียบปลายวัด
เออเกียบเสียบปลายเจดีย์
ไป
เขาว่า
ที่วัดราชบูรณะนี่แหละน่าจะ
อืมห้วยคันแม่นตำนานเวียงจันทน์ก็ห้วย ต
ตรงที่เราผ่านมา
ตำนานเวียงจันทน์ก็คล้ายๆกันแหล้วเขาว่า เขียดอีโม่เต้น เขียดอีโม่เต้น
เสียบน้ำแทง
เออโดดโดดเสียบน้ำเขาว่า อ่า
พระตาเมืองขาด
เอาเอาเอารูปไปคืนเขาเดี๋ยวนักเรียนไทยเขาไม่มีร่มใช้ นะคือต้องเอาไปคืน ครับโอ้ย
เวียงจันทน์ห่าง
หลวงพระบางบ่ทันก่อ
อ่า มันยังต่อบัดเนี่ย
ตั้งแต่พ่อแม่เจ้าบ่ทันได้เป็น
อืม
แฟนกัน
โอ้ สมัยก่อนเรียนทำเรียนทำทำโบราณ
โอ้ย
พวกคนสมัยเยอะผมคือบาทพวกไสยศาสตร์
เป็นว่าเยอะ
มันเยอะ แต่ว่าคุณออกเป็นบ้าเยอะ
ศาสนา
ศาสนาบ่ทันห่าง คนห่างๆหนีไกลบ่
บางคนเขาว่าขุดขุดไปก็จะได้กระดูก
อย่างตั้งอยู่บนกฎแห่งไตรลักษณ์
อ๋อ มันก็คนละยุคเนาะยุคไผยุคมัน
ขุดไปก็จะได้กระดูก
อ่ากฎกฎแห่งไตรลักษณ์คือจั่งว่าหั้นล่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เอาเอาเมืองเก่าโบราณซากปรักหักพังมาให้ท่านทั้งหลายได้เบิ่งนำกัน อ่าคันสิเป็นจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อ ให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่งเอาฝากภาพ ไว้ ฝากวิดีโอไว้ขอเจริญพร